สนับสนุนโดย ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น ปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะ เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจน ดื่มน้ำขิงดื่มจินเจน
ภารกิจต่อไปเป็นภารกิจหลักแล้วครับคุณคู่กับใครครับ
ผมก็พี่อุดรเพชรนรงค์ครับนี่
สวัสดีครับ
บัดดี้ของผมเนี่ยกล้าเปิดใจเปลี่ยนทัศนคติตัวเองจากเมื่อก่อนเนี่ยปลูกพืชเชิงเดี่ยว
ครับ
ก็ด้วยเพื่อนชักนำว่าเออเอาไหมเราเรามาปลูกพืชผสมผสานกันไหมลองทำแบบปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดูไหม
ยอมเปลี่ยนวิถีชีวิตดู
ยอมเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองดูสองสาม
อืม
ปีที่ผ่านมาขุดหนองทำโคก
ครับ
พอช่วงแล้งเนี่ยทำให้พวกพืชเชิงเดี่ยวที่เคยเคยปลูกมาเนี่ยอยู่รอดไปด้วย พื้นที่ของของพี่อุดรมี ห้าสิบ ไร่ แต่ที่เราทำเนี่ยเราลองดูก่อนครับคือ สิบห้า ไร่ ด้วยความที่จะเล่าให้ฟังก่อนว่าพี่พี่อุดรเนี่ยจากเดิมทีปลูกพืชเชิงเดี่ยวอย่างเดียวแต่
ครับ ปลูกอะไรพี่ปลูกอย่างเดียวเนี่ย ข้าว
ครับครับทีแรกก็ทำข้าวโพด
ครับ
เป็นพืชล้มลุกมาทำสวนให้มันมีหลายๆอย่างเราจะได้เก็บกินตอนแก่ได้
ผมเข้าไปเนี่ยคือ จะทำอย่างไรให้พัฒนาพื้นที่ตรงนี้ที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับ
บังเอิญว่าพี่อุดรเนี่ยคือเขามีขุดบ่อ ตรงนี้หนึ่ง
อืม
เอ่อสองและสามมันกระจายก็จริงครับแต่มันก็ยังเกาะกลุ่มกันอยู่บริเวณตรงกลางเราก็เลยทำเป็นคลองไส้ไก่มา กระจายความชุ่มชื้นให้ให้ทั่วพื้นที่นี้ทั้งหมดครับผม
อันนี้แหละอยากให้
ครับ
แบบพี่หยาดเนี่ยได้เห็นว่ามันแตกต่างจากเดิมพร้อมไหมครับ
พร้อมครับเดี๋ยวไปเชิญชมได้เลยฮะ
ไปชมกันเลยครับ
จริงๆความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่โชคดีที่ที่ที่พี่ดอนเนี่ยได้ได้มีการเริ่มปรับพื้นที่แล้วมีโคกและมีหนองแล้วแต่อาจารย์แนะนำว่าให้ทำคลองไส้ไก่
ใช่
ทำไมครับอาจารย์ครับ
เวลาฝนตกแล้วมันไหลมาหลากลงมารวมกันในที่ลุ่มต่ำเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีอะไรอุ้มมันไว้ มันจะหลากทิ้งลงคลองทิ้งไปหมดเลยเอาใกล้ๆนี้ก่อนเลย
แต่อาจารย์เพิ่งปั่นจักรยานมานะอาจารย์ไหวฮะ
คือมันจิ๊บจิ๊บ
โอ้โหเนี่ย
มันยัง
คือนอกจากจะเก่งแล้วยังขี้คุยด้วยนะฮะ ไปไปอาจารย์
ไปเลยครับ
มาผมเริ่มเลยดีกว่าไป
พี่ดอนเขารู้ว่าตรงเนี้ยต่ำที่สุด
ครับ
น้ำมันไหลรวมมาจะมุดท่อไป
มีวางท่อไว้แล้วด้วย ครับ
เราก็มาทำหนองน้อยๆกักตะกอนไว้หน้าท่อ เดี๋ยวเราไปทำคลองไส้ไก่ต่อ
ครับ
ไล่จากนู่นเลยนี่มาโค้งมานี่นี่กลางคลองนี่คือกลางคลอง
มันคือการทำระบบกรองน้ำโดยธรรมชาติเวลาน้ำเข้ามาในดินเนี่ยมันก็จะมีการดูดซับกลั่นกรองสารพิษไปในตัวด้วยเมื่อมาถึงจุดที่เราเก็บไว้ในหนองเนี่ยน้ำมันก็จะสะอาดปลอดภัยเวลาเอาไปปลูกเราไปใช้อะไรนั้นคนปลูกก็ดีใจคนใช้ก็ปลอดภัยไปด้วย
เราจะปลูกต้นไม้สองฝั่งคลอง ว่านมหาการมันคือยาแก้พิษงูพิษตะขาบที่ดีที่สุดที่มีในประเทศไทย
ซึ่งขึ้นง่ายปลูกง่าย
โอ้โห ตั้งทิ้งไว้ส่งเดชอย่างเงี้ยนะแค่นี้มันก็ขึ้นแล้ว
แต่เราจะไม่ตั้งอย่างนี้
จะไม่ทำดูแลมัน
<laughs>
มันน่ารักกว่านี้
เราเราจะทำให้ดีกว่านี้
ถ้าไม่รู้จักเลยมันมีหลักการตรวจสอบง่ายๆใช่ผมเป็นยาแล้วมัน
อาจารย์ถ้าใครชิมเราจะรู้ชื่อ อ่า
มันเมื่อจะ มันมันจะฆ่า
ฆ่าผมนี่แหละครับอาจารย์
อันนี้แหละป่าสามอย่างจะได้ประโยชน์ถึงสี่อย่างของกินของใช้สร้างบ้านที่อยู่อาศัยไผ่และให้ความร่มเย็นครบประโยชน์สี่อย่าง
ประโยชน์สี่ ฮะภัย เราพึ่งพาตัวเองได้แล้วต่อไปจะทำเป็นอาชีพขายก็ทำได้แล้ว
ใช่ โอ้นี่ถ้าจะแปรรูปขายนี่
นี่ทำได้หมดเลย นี่ภัยเพย
จะรวยจนวางตัวลำบากเลยนะเนี่ยขาย
งั้นเดี๋ยววันนี้ผมขอเข้าไปนั่งฟังอาจารย์ด้วยอ่าเดี๋ยวไปชมกันครับคุณผู้ชมครับ
ครับ การที่จะให้คนอยู่กับป่าได้หรือไม่มันขึ้นอยู่กับอยู่แล้วป่ายังอยู่ไหมคนต้องอยู่กับป่าให้ได้โดยที่ป่าไม่ถูกทำลาย
คำว่าอยู่กับป่าเนี่ยหมายถึงว่าป่าก็อยู่ส่วนป่าคนก็อยู่ส่วนคน แต่ทั้งสองส่วนเนี่ยมันมาเกื้อกูลให้เรามีความสุขไปได้ มันทำยังไง ก็เป็นการจัดการคนให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วพอทุกคนอยู่ได้ในพื้นที่อย่างนี้นะฮะไม่มีใครลำบากลำบนที่จะไปทำลายป่าไปเอาต้นไม้ในป่าอาจจะต้องถูกข้อกฎหมายเหนื่อยก็เหนื่อยพูดเสมอว่าป่านี้เป็นของเรานะครับแล้วก็ทำมาตลอดให้รู้ว่าป่านี้เป็นของเรา
สิ่งที่ชอบมากที่สุดคือทุกคนเข้าใจมากขึ้นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่การมองโลกในแง่ร้ายมันน้อยลงไม่ได้มีแววตาที่รู้สึกสงสัยว่าเอ๊ะเรามาทำจริงเหรอครั้งนี้มาด้วยไม่ใช่แค่บอกกล่าวเราปฏิบัติลงมือเลยเราทำให้ดูว่าสิ่งที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราทำมานั้นได้ถูกพิสูจน์มาแล้วเราแค่มาเพื่อนำความรู้เดิมนั้นกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งหนึ่งผมอยากให้ทุกคนมาอยู่ในที่ที่ผมอยู่นะตอนนี้แล้วจะเข้าใจเลยว่ามันเป็นความรู้สึกที่มีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ มีเงินหลายพันล้านก็ซื้อความสุขเหล่านี้ไม่ได้ไม่มีทางที่จะเราจะ ซื้อรอยยิ้มที่จริงใจแบบนี้ได้เลย
เราได้รู้หลายแง่มุมของของการจัดการน้ำตอนนี้มันพัฒนาไปถึงเรื่องของดินเรื่องของป่าอะไรไปแล้ว
ครับ
คุณซีประทับใจอะไรกับโครงการที่ได้ไปไปไปช่วยทำกับพี่อุดรบ้างครับ
คือผมดีใจอยากให้ชุมชน เป็นแบบที่พี่ดอนเป็นครั้งหนึ่งผู้ชายคนนี้เคยอยู่ในพื้นที่เขตอนุรักษ์เขาบอกผมว่าถ้าเรายังคงหากินกับความ
อ่า
ผิดกฎหมายสิ่งที่มันไม่ถูกต้องแล้วครอบครัวเขาจะอยู่อย่างไรและชุมชนจะพัฒนาได้อย่างไรต้องเริ่มต้นที่ตัวเองเอางี้ไหมเราลองเปลี่ยนความทุกข์แบบเดิมๆโดยการที่พัฒนาพื้นที่ตัวเองลองเปลี่ยนที่ความทุกข์ดูได้ไหม แล้วเมื่อวันหนึ่ง พอเราเราทุกข์จนเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวความสุขมันก็มาโปรยปลายเองแหละ
อืม โอเค อาจารย์ยักษ์ครับ ผมขอความเชื่อมโยงความสำคัญของสามสิ่งที่เราได้รับฟังมาดิน ต้องเปรียบเสมือนเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเขาจะได้มาเลี้ยงเรา น้ำเราคุยกันมาตลอดเวลา และวันนี้เราได้ฟังเรื่องป่ามากมาย ความเชื่อมโยงความสำคัญของมันครับ ขออาจารย์ได้เพิ่มให้เราหน่อยครับ
โลกดำรงอยู่ได้
ครับ
มันต้องมีทั้ง อากาศออกซิเจนที่คนจะใช้เนี่ย
ครับ
แต่ว่าไม่มีใครผลิตอากาศให้กับคนได้นอกจากต้นไม้
ครับ
ต้นไม้มันจะโตได้มันต้องอาศัยดินและที่สำคัญคือต้องมีน้ำให้ดินอุ้มไว้ป่าไม่เคยมีใครต้องไปดูแลมัน
อืม
มันผลิตทุกอย่างเลยเราได้อาศัยทั้งน้ำได้อาศัยทั้งอากาศบริสุทธิ์
ครับ
ได้อาศัยทั้งดินที่อุดมสมบูรณ์ซึ่งหลากมาจากป่าแต่พฤติกรรมของมนุษย์ซึ่งกำลัง เรียนรู้ที่จะโลภที่จะเอาทุกอย่างจากดินเอาทุกอย่างจากน้ำเอาทุกอย่างจากป่าแล้วก็ปล่อยสิ่งเลวร้ายใส่กับโลกใบนี้
อืม
มนุษย์ก็จะอยู่ไม่รอด
จริงๆนี่เป็นวิถีของโลกนี่เป็นวิถีของธรรมชาติเราเกิดมาเพื่อเป็นส่วนประกอบของมันมันต้องเป็นอย่างนี้
ครับ
แต่เรากำลังฆ่าตัวตายโดยการทำอย่างอื่นด้วยความโลภด้วยอะไรก็แล้วแต่
ครับ
และเราก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่จะบอกว่ากลับมาอยู่ในวิถีของโลกของเรา
ครับ
ภารกิจสุดท้ายของพี่ซีจะให้เราประทับใจด้วยการพาจากป่าชุมชนพาเข้าไปดูป่าที่
เข้าไปดูในซับลังกาและหยดน้ำหยดแรกนี่แหละครับ
อ่า
ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง โอ้โอ้โหนี่ต้องบอกว่า ยิ่งใหญ่มากเลยอะ โซซับโอ้โหยโอ้ยโอ้โหยสบาย เมียผมหนักกว่านี้เยอะครับ
สองปีกับเก้าวันเท่านั้นเองเห็นพลังความร่วมมือของคนทุกภาคส่วนจริงๆมีแนวโน้มว่าเก้าปี อาจจะขยายไปอีกเป็นล้านลายก็ได้